สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel เชียร์บอลกับเอิร์นนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงเคาะบอลกับเอิร์นนั่นเอง วันนี้เราจะมาเคาะบอลคู่นี้เลย สเปอร์เจอกับเชลซีนั่นเองนะคะ เป็นลอนดอนดาร์บี้นะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูโปรแกรมกันหน่อยดีกว่าว่าวันนี้มีคู่ไหนที่เตะกันบ้าง คู่แรกเลยนะคะ เวลา 2 ทุ่มนะคะ มีไบรตันเจอกับเลสเตอร์ และอีกคู่หนึ่งคือเวสต์แฮมเจอกับแมนยูนั่นเอง และคู่สุดท้ายของคืนนี้คือสเปอร์เจอกับเชลซีนั่นเองนะคะ มา preview คู่นี้กันหน่อยดีกว่านะคะ สเปอร์เจอกับเชลซี เชลซีสภาพทีมนะคะจะไม่มีแค่พูลิสิตส่วนที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามทั้งหมดนะคะ โดยเฉพาะกองเต้ที่หายเจ็บแล้ว ส่วนผลงานเชลซีฤดูกาลนี้เนี่ยยังไม่แพ้ใครเลย มีแค่เสมอเกมเดียวคือนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลเท่านั้นเอง ส่วนทางด้านสเปอร์ของโค้ชนูโน่นะคะ ไม่ชนะมา 2 เกมติดทุกรายการ ทั้งเกมลีกที่แพ้พาเลซมา 0-3 แล้วก็เกมบอลยุโรปนะคะกลางสัปดาห์นะคะที่เสมอมา 2-2 สภาพทีมเนี่ยพวกเขาได้คริสเตียนโรเมโรนะคะ แล้วก็โจวานี่โลเซลโซ และอีกคนหนึ่งคือดาวินซอนซานเชสนั่นเองที่กลับมาจากการกักตัว แต่จะไม่มีทากันก้านะคะที่ติดโทษแบนจากใบแดงนั่นเอง ส่วนคนที่ต้องรอเช็คความฟิตนะคะคือซนฮึงมิน ลูคัสมูล่า สตีเวนเบิร์กไวแล้วก็เอริกไดเออร์นั่นเองนะคะ โอกาสลงเนี่ยคือตอบได้ยาก เพราะว่าต้องรอเช็คฟิตยันวินาทีสุดท้าย 50-50 จริงๆนะคะ ก็รอดูกันว่าใครจะได้ลงบ้างนะ สัมภาษณ์ก่อนเกมนะคะ ทูเคิลก็ให้สัมภาษณ์ก่อนการเจอกับสเปอร์นะคะ บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากที่ได้ดวลกัน มันเป็นเกมใหญ่แล้วเราชอบเกมแบบนี้สเปอร์เนี่ยน่ากลัวมากนะ เพราะพวกเขาชนะแมนซิตี้ได้ในนัดแรก ซึ่งพวกเขาเนี่ยมีบรรยากาศการกระตุ้นจากแฟนบอลของตัวเองได้ดี และเชลซีของเราก็มีความสามารถในการแข่งขันระดับนี้ และเราต้องเล่นให้ดีที่สุดเพื่อให้มีโอกาสชนะ ส่วนทางด้านนูโน่นะคะก็ให้สัมภาษณ์นะคะก่อนเจอเชลซีเช่นเดียวกัน บอกว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมเล่นในบ้าน แล้วก็มีแฟนบอลคอยสนับสนุนเรา เรารู้ว่ามันเป็นแมตช์ที่ยาก แต่เราจะพร้อมสำหรับเกมนี้แน่ เชลซีเนี่ยเป็นทีมที่ดีมาก แล้วเราต้องทุ่มเททุกอย่าง เราต้องปรับปรุงคุณภาพของเรา และเราต้องทำให้แข็งแกร่งในแมตช์นี้นะคะ นี่คือสัมภาษณ์ของโค้ชสเปอร์นั่นเองนะคะ มาดูสถิติเกมนี้กันหน่อยดีกว่า สเปอร์นะชนะเชลซีได้แค่ 7 ครั้งนะคะ จากการเจอกันทั้งหมด 57 ครั้งในพรีเมียร์ลีก เคนไม่เคยถูกโฉลกเวลาเจอกับเชลซี 8 นัดหลังสุดในลีก ยิงได้แค่ลูกเดียว อีกทั้งเชลซีก็มีเหมือนกันคือลูกากูนะคะ ที่ยิงสเปอร์ได้แค่ลูกเดียวเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหากสเปอร์แพ้ในนัดนี้เนี่ยจะเป็นการแพ้ลอนดอนดาร์บี้ 3 นัดติดเป็นครั้งแรกในรอบ 16 ปีนะคะ ซึ่งเอิญคิดว่าสเปอร์เองพวกเขาคงไม่อยากจารึกประวัติศาสตร์นี้แน่นอนนะ รายชื่อที่คาดกันบ้างนะคะ มาดูกันหน่อยดีกว่า สเปอร์มาในแผน 4-3-1-2 นะคะ โกเป็นโยริสกองหลังมีเอเมอร์สัน ซันเชส โรเมโล แล้วก็เลกีลอนนั่นเอง ส่วนกองกลางนะคะเป็นเอนดอมเบเล่สคิปแล้วก็ฮอยเบกกลางตัวลุกนะคะเป็นอัลลี่แล้วกองหน้านะคะแฮร์รี่เคนจับคู่กับไบอันกิลนั่นเอง ส่วนทางด้านเชลซีโกเป็นเมนดี้กองหลังมีเดฟคริสเตนเซนแล้วก็ลูดิเกอร์วิงแบ็กทั้งสองข้างส่งริชเจมคู่กับอลอนโซนะคะกองกลางเป็นจอร์จินโญ่คู่กับโควาซิชหน้าต่ำเป็นเมาส์แล้วก็ฮาแวตซ์แล้วก็กองหน้าเป็นลูกากูนะคะ ซึ่งถ้าให้เอิญวิเคราะห์เกมคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีที่เจ้าบ้านเนี่ยครั้งนี้เล่นในบ้าน และพวกเขาเองเพิ่งแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซไปด้วยทำให้เกมนี้เนี่ยพวกเขาน่าจะต้องฮึบสู้แน่นอนละเพื่อที่จะเก็บ 3 แต้มเสริมกำลังใจนะคะ เรียกกำลังใจจากแฟนบอลแล้วก็เรียกกำลังใจทีมแน่นอน แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็มีตัวเจ็บเยอะเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังต้องรอลุ้นความฟิตของตัวหลักๆด้วย และที่สำคัญคือเดอะแบกของทีมอย่างซนฮึงมิน เอิญคิดว่าเขาน่าจะผ่านความฟิตลงได้ในเกมนี้ เพราะเขาเป็นคนสำคัญ ต่างกับเชลซีในตอนนี้เนี่ยที่มาด้วยความมั่นใจแล้วตัวหลักตอนนี้ก็ครบนะคะ พร้อมมากๆสำหรับเกมวันนี้ อีกทั้งยังได้กองเต้ที่กลับมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เนี่ยสเปอร์พวกเขาต้องเล่นแบบรัดกุมแน่นอน เพราะพวกเขาคิดว่าถ้าทำแต้มเสมอได้ก็น่าจะโอเคแล้วกับสภาพทีมในตอนนี้ แต่ถ้าชนะได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่พวกเขาชนะในบ้าน เลยคิดว่าสกอร์เกมนี้เนี่ยไม่เยอะแน่นอน แล้วคิดว่าเชลซีน่าจะบุกมาเอาชนะได้ด้วยนะคะ เคาะสกอร์คู่นี้ค่ะ คิดว่าสเปอร์แพ้เชลซี 0-1 ค่ะแฟนๆ คิดยังไงกันบ้างคะ ก็ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ ว่าเกมนี้ให้สกอร์เท่าไหร่กัน แล้วเรามาลุ้นกันว่าเชลซีจะสามารถบุกไปเอาชนะสเปอร์ได้หรือเปล่าในเกมนี้ หรือสเปอร์จะเป็นฝ่ายที่ชนะเชลซีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเก็บความฟินกันนะคะ ในวันพรุ่งนี้กันต่อสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะ ฝากกดติดตามแล้วก็ Subscribe กันเหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ